ใช่ L T E F G
อย่าโละนะอมนิ้วลูกไม่อมนิ้วเอามือออกไม่
H H M M O
อมอย่าอมนิ้ว
Q R S T U V W X Y Z R S T S H S แม่
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
พี แม่พี
เด็กหญิงอะไรคะ
ไก่ยาชิดาค่ะ
น้องอะไรคะ
นาโนนินค่ะ
อยู่อนุ
ยาเจียดนาโนนี้ค่ะ
อนุบาลอะไรคะ
อนุบาลค่ะค่ะ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาล
หนูชื่ออะไร
ชื่อดาชีดาเดียเดียนาโนนี้ค่ะ
น้องยูนิค่ะ
หน
อายุเท่าไหรูคะ
ครับ
ฮะ อายุเท่าไหร่คะ
อนุบาลค่ะ
อายุ
อนุบาลหนึ่ง
อายุกี่ขวบคะ
หาขวบ
สี่ขวบแล้วค่ะ
สิบขวบแล้วค่ะ
ต้องกอไก่ให้ฟังหน่อยเนาะ อ่ะกอไก่
ต่อไตหอไข่หอขวดหอไข่หอหาดาบุจอจะหอหีชอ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 ตัวใจเชอรออีรอซาตะตะหมุนหันหอหาหามาละอาหนูหามาไหมเอา ออาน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 าคูตาโต
โรงเรียนของเราน่าอยู่
ใช่
อ่ะลองนี่โรงเรียน
รอเรือห่อไหน
คุณ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณครู
คุณครูตาดีชื่อเฟิร์นเหรอ
อย่าจับปากงั้นสิ ไม่สวย เด็กๆอะไร อย่าทะลึ่งไม่เอา